พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha ในงาน อี ซี เอ็ม เอ Show สองพันสิบหก ที่ประเทศอิตาลี ซึ่งในงานครั้งนี้ Yamaha ได้มีการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ Big Scooter รุ่นใหม่ล่าสุดเข้าสู่ตลาดโลก นั่นก็คือรุ่น T-Max ห้าสามศูนย์ คันนี้นี่เอง ตลอดช่วงเวลาที่ยาวนานกว่า สิบห้า ปีของ T-Max นั้นได้มีการปรับเปลี่ยนรูปโฉมดีไซน์ถึง สี่ ครั้งแล้ว นี่คือเจเนอเรชันที่ สี่ ของ T-Max ที่มีการปรับปรุงรูปโฉมใหม่หมดทั้งคัน ตั้งแต่หัวจรดท้ายให้ความคมเข้มเร้าใจมากยิ่งขึ้น สังเกตดูจะเห็นนะครับว่ารูปโฉมดีไซน์ของ T-Max ห้าสามศูนย์ ใหม่นี้ ยังคงนะครับให้ความคมเข้มเร้าใจที่แตกต่างไปจาก Sport Automatic ทั่วๆไปของยี่ห้ออื่น หลายคนอาจไม่ทราบครับว่า T-Max ห้าสามศูนย์ นั้นเป็นรถมอเตอร์ไซค์ Big Scooter ที่มียอดขายอันดับหนึ่งของยุโรปในช่วงหลายปีติดต่อกันที่ผ่านมา จุดเด่นของ T-Max ก็คือเรื่องของพลังเครื่องยนต์ สอง สูบเรียง ห้าร้อยสามสิบ ซีซี ที่พลังแรงม้าอัตราเร่งที่ยอดเยี่ยม ทำ top speed ได้สูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยมีการออกแบบเครื่องยนต์นะครับแยกออกจากระบบส่งกำลังช่วงท้าย เครื่องยนต์นั้นอยู่กับที่ในการขับขี่ แต่ว่ามีสวิงอาร์มหลังพร้อมด้วยระบบขับเคลื่อนด้วยสายพาน เป็นตัวส่งกำลังที่ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ แตกต่างจากรถ automatic หรือว่า big scooter ทั่วๆไป นอกจากนี้แล้วนะครับการออกแบบช่วงหน้าหรือระบบกันสะเทือนหน้านะครับที่มีการออกแบบแผงคอบนและล่างจับยึดกับกระบอกโช้คอัพ ทำให้เกิดความมั่นคงในการขับขี่ที่คล้ายคลึงรถสปอร์ตโดยรุ่นใหม่นี้นะครับยังคงใช้แบบ upside down ที่มีการออกแบบได้คมเข้มเร้าใจมากยิ่งกว่าเดิม หลายคนยังไม่ทราบนะครับว่ารถ big scooter ทั่วๆไปนั้นจะมีแผงคอล่างเพียงตัวเดียวในการยึดจับกับกระบอกโช้คอัพ ดังนั้นนะครับความมั่นคงในการขับขี่จึงมีความแตกต่างจาก T-Max ห้าสามศูนย์ อย่างเห็นได้ชัด สำหรับ T-Max ของปี สองพันสิบเจ็ด นี้นะครับจะมี สาม แบบให้เลือกด้วยกันก็คือ T-Max รุ่นธรรมดา T-Max SX T-Max DX ซึ่งสามารถปรับชิวลมด้านหน้าสูงต่ำได้นะครับมี Cruise Control มี Riding Mode ที่มากกว่าปกติถึง สาม โหมดด้วยกัน รวมถึง Heat Grip นะครับหรือว่าปลอกคันเร่งที่มีไฟฟ้าทำให้เกิดอุณหภูมิที่ร้อนขึ้นในการขับขี่ช่วงหน้าหนาว รวมถึงเบาะนั่งก็มีไฟฟ้าเช่นกัน นอกจากนี้แล้วนะครับรุ่น ดี เอ็กซ์ ยังสามารถปรับโช้คอัพหลังได้ นี่คือความโดดเด่นของ Yamaha T-Max สาม เวอร์ชันใหม่ล่าสุดของปี สองพันสิบเจ็ด ชุดไฟหน้าและไฟท้ายของ T-Max ใหม่นี้นะครับเป็นแบบ แอล อี ดี ให้ความแตกต่างจาก T-Max เดิมๆ อย่างมากมายทีเดียว ยุคใหม่ของมอเตอร์ไซค์นั้นต้องเป็นไฟหน้า แอล อี ดี แล้วนะครับในยุคจากนี้ไป จุดเด่นที่สำคัญของ T-Max ใหม่นี้ก็คือเรื่องของการออกแบบพื้นที่เก็บของใต้เบาะนั่งที่มีขนาดใหญ่ สามารถเก็บหมวกกันน็อกได้ถึง สอง ใบด้วยกัน ซึ่งแตกต่างไปจากเดิมที่เก็บได้เพียงแค่ใบเดียวเท่านั้น นี่คือโฉมหน้าของ T-Max ห้าสามศูนย์ ของปี สองพันสิบเจ็ด ที่มีความคมเข้มเร้าใจยิ่งกว่าเดิม สำหรับโครงสร้างตัวถังภายในนะครับเป็นแบบอลูมิเนียมอลลอยที่มีการออกแบบใหม่ น้ำหนักเบา สายพานขับเคลื่อนล้อหลังนะครับมีขนาดเล็กลง ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีความทนทานมากยิ่งขึ้น หน้ายางหลังนะครับขนาดเล็กลงเพื่อลดน้ำหนักเบาลง หนึ่ง กิโลกรัม และช่วยในการออกแบบพื้นที่เก็บของใต้เบาะนั่งให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น นี่ก็คือความเป็นมาของ T-Max ห้าสามศูนย์ ของปี สองพันสิบเจ็ด ที่จะมีการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทยอย่างแน่นอน นอกจากนี้แล้วนะครับจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของ T-Max ห้าสามศูนย์ ตัวใหม่ก็คือเรื่องของ Traction Control ป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นจากการใช้คันเร่งที่รุนแรงเกินไปทำให้ล้อหลังเกิดการสไลด์ตัวหรือว่าหมุนฟรีอยู่กับที่สนนราคาของ T-Max ห้าสามศูนย์ ตัวใหม่จะอยู่ที่เท่าไหร่ งาน Motor Expo ที่จะมาถึงนี้นะครับจะมีการเปิดตัวหรือไม่ติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ